สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
่ โดยวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านไปรับชมกันว่าคณะของพวกเราเนี่ยเรียนยังไง น่าสนุกแค่ไหน และสายพยาบาลเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ คณะของพวกเราเนี่ยมีการแบ่งหลักสูตรการเรียนการสอนไงบ้างคะพี่ชา
โดยหลักสูตรของคณะของเรานะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับนั่นเองครับ ระดับที่1นะครับระดับปริญญาตรีครับ ระดับที่2นะครับระดับปริญญาโทครับ และระดับที่3นะครับระดับปริญญาเอกนั่นเองครับ
หากทุกท่านพร้อมแล้ว ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดประตูสู่อนาคตแห่งการพยาบาล กับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เส้นทางแห่งการเติบโตสู่ความเป็นมืออาชีพ เริ่มต้นที่นี่
หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบ โดยมีหลักสูตรไทยและหลักสูตรนานาชาติ or International Program
โดยการเรียนนะครับจะแบ่งออกเป็น 4 ปีนะครับ โดยแต่ละชั้นปีเนี่ยจะมีจุดเน้นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เริ่มกันที่ชั้นปีที่1นะครับ เสริมสร้างทักษะชีวิตด้วยกระบวนวิชาศึกษาทั่วไปนะครับ วางรากฐานด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับระบบร่างกายมนุษย์นะครับ และศึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับวิชาชีพพยาบาลครับ
และชั้นปีที่ 2 นะคะ เป็นการต่อยอดการเข้าใจระบบร่างกายมนุษย์ให้ลึกซึ้งค่ะ อีกทั้งยังมีการเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่โลกการพยาบาลอย่างจริงจัง และการเสริมสร้างแนวคิดผู้ประกอบการ และการฝึกปฏิบัติขั้นพื้นฐานนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ภาคสนามนั่นเองค่ะ
ชั้นปีที่3นะครับ ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ทางด้านทฤษฎีแล้วก็ทางด้านฝึกปฏิบัติภาคสนามนะครับ เพื่อลงมือปฏิบัติกับผู้ป่วยจริงในหลากหลายบริบทครับ
และชั้นปีที่ 4 นะคะ เป็นชั้นปีสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งชั้นปีนี้เนี่ยจะเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นพยาบาลวิชาชีพอย่างเต็มตัวค่ะ ซึ่งในชั้นปีนี้เนี่ยจะมีการฝึกภาคสนามทั้งในโรงพยาบาลและทั้งในชุมชนนะคะ รวมองค์ความรู้และประสบการณ์ตลอดทั้ง 4 ปีเนี่ยเพื่อออกไปดูแลสังคมอย่างมีคุณภาพและคุณธรรมค่ะ ต่อกันที่ระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทหลักสูตรปกตินะคะ โดยคณะของเราเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 9 สาขาวิชาค่ะ โดยประกอบไปด้วย 1. สาขาวิชาการพยาบาลเด็กค่ะ 2. สาขาวิชาการจิตเวชและสุขภาพจิตค่ะ 3. สาขาวิชาการบริหารทางการพยาบาล 4. สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุค่ะ 5. สาขาวิชาการผดุงครรภ์ค่ะ 6. สาขาวิชาการพยาบาลผู้ป่วยโรคติดเชื้อและการควบคุมการติดเชื้อค่ะ 7. สาขาวิชาการพยาบาลเวชปฏิบัติผู้สูงอายุค่ะ 8. สาขาวิชาการพยาบาลเวชปฏิบัติอาชีวอนามัยค่ะ และสุดท้ายนะคะ สาขาวิชาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชนค่ะ
นอกจากนี้นะครับสาขาการพยาบาลปริญญาโทนะครับยังมีหลักสูตรนานาชาติครับซึ่งเปิด 3 แขนงด้วยกันครับแขนงที่1นะครับแขนงวิชาการบริหารการพยาบาลนะครับ2นะครับแขนงวิชาการแม่และเด็กนะครับ3นะครับแขนงวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุครับสำหรับหลักสูตรปริญญาเอกนะครับหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับมีเลือกให้กัน2แบบนะครับแบบที่1นะครับหลักสูตรไทยนะครับแล้วก็แบบที่2นะครับหลักสูตรนานาชาติครับ นอกจากการเรียนการสอนที่เข้มข้นมากๆแล้วเนี่ยนะครับพี่ฟ้าเรายังมีกิจกรรมที่ยังโดดเด่นอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรานะคะยังมีกิจกรรมค่ายอาสาค่ะ ที่จะพาพี่ๆน้องๆทุกคนชาวพยาบาล ไปลงชุมชนพื้นที่ชนบทในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และเรานะคะยังมีการประกวดผลงานนวัตกรรมค่ะ และมีการประชุมระดับนานาชาติค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรามีอะไรอีกบ้างคะพี่ชา
นอกจากกิจกรรมดังกล่าวที่พูดมานะครับเรายังมีกิจกรรมไหว้ครูนะครับและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยที่จัดประจำทุกปีนั่นเองนะครับ
และอื่นๆอีกมากมายค่ะ สำหรับน้องๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานะคะ คณะพยาบาลมช สามารถติดตามได้ทางไหนบ้างคะพี่ซ่า
สามารถสมัครได้ทางระบบ PCAT ได้เลยนะครับโดยเราจะเปิดทั้งหมด3รอบครับรอบที่1นะครับรอบ Portfolio ครับรอบที่2นะครับจะเป็นรอบโควต้าครับและรอบที่3นะครับจะเป็นรอบ Admission ครับ
And for international students who want to be one of us, you can pass by International Program Admission System Round 2.
สำหรับนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับเราสามารถสมัครได้ที่ไหนได้บ้างครับพี่ฟ้า
สำหรับนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์คณะพยาบาลศาสตร์มช และสำนักทะเบียนและประมวลผลมช ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
คณะพยาบาลศาสตร์มช.
สร้างพยาบาลที่พร้อมทั้งความรู้
ความสามารถ
และจิตวิญญาณแห่งการบริการ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราในการขับเคลื่อนสุขภาพไทย สู่อนาคตไปกับเรากันนะคัะ
สู่อนาคตไปกับเรานะคร บ